วันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า Toyota REVO คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของฝาปิดกระบะไฟฟ้าของ Hamer นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูงานกันว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้ามี roll bar อยู่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้เป็น roll bar ของ Hamer ติดคู่กับฝาปิดได้เลยนะครับ แต่อาจจะมีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ตัวของรีโมทนะครับเขาจะให้เป็นตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ เวลาเรากดเปิดนะครับ มันก็จะเปิดแบบนี้เลย เงียบๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เวลาเราเปิดเนี่ยแนะนำว่าถ้าเช็ดน้ำออกก่อนได้นะครับ จะดีมากๆครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะมีน้ำหยดบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราเทน้ำลงบนตัวของฝาปิดเนี่ยมันจะรั่วไหม ในกรณีที่เราปิดปกตินะครับ อยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมกดปลดล็อกให้ก่อนนะครับ เพื่อจะเปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลย แล้วผมเอาน้ำเป็นกระบวยแบบนี้นะครับ เทลงไป เหมือนฝนตกนะครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราไปดูใต้ฝาปิดนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีน้ำรั่วลงมา แต่มีเสียงน้ำนะครับ ปกติเลย แล้วก็จะมีตัวของทางเดินน้ำตรงนี้นะครับ หยดลงมาอย่างนี้นะครับทำให้เวลาเราฝนตกนะครับ เราก็จะไม่เจอเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าน้ำมันท่วมข้างในนะ อันนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมวางข้างล่างแบบนี้นะครับ ผมยืมแอปพี่เขาหน่อย พี่เขาใจดีมากครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปนะครับ เวลาเรากดเปิดไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะขยับนะครับ เปิดไฟนะครับ กดหยุดนะครับ กดปิดนะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ตัวของฝาปิดนะครับ แล้วมันชนกับสิ่งของหรือคนนะครับ มันก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องคืนพี่เขา ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้ามอบให้ครับ โอเค เดี๋ยวผมอันนี้ก็เป็นฝาปิดนะครับ จะล็อกไปแล้ว ได้ครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดเซ็นทรัลล็อกเพิ่มนะ แล้วก็เราปิดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นับรับประกันหนึ่งปีนะครับ งานค่อนข้างโอเคมากๆครับ แล้วก็รับประกันดีเฟืองดีนะครับ ปิดนิ่มนุ่มสบายนะครับ ยังไงต้องขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้ามอบให้ครับ ขอบคุณครับ